สิ้นสุดการวางสิ้นสุดการวางเดิมพัน
เอ้ยมันโกง อุ้ยแม่ มันเยอะกูอีก
Banker หกแต้ม
โอ้ย แม่
Player เจ็ดแต้ม Player ชนะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
มาสุดท้ายศาสตร์จบนอนเครียดด้วย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ไม้สองร้อยมา
สิ้นสุด สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เอ้ยอย่าเกาหลังดิ กง เออ เออ
Banker เจ็ดแต้ม Player หนึ่งแต้ม
มา
Banker ชนะ
สัตว์